รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกคนฮัลโหล test ฮัลโหล test นี่ก็เป็นวิชาหนึ่งในสายช่างอิเล็กทรอนิกส์ อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับ ว่าช่างอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
สาขาอิเล็กทรอนิกส์เป็นสาขาที่เจริญเติบโตขึ้นทุกวัน เนื่องจากอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มีความเกี่ยวพันกับการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคม ทำให้อาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์สามารถเติบโตได้ไม่หยุด มีงานตลอด เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ เป็นอุปกรณ์ที่คนส่วนใหญ่ใช้ ซึ่งมีระยะเวลาในการซ่อมบำรุงตามสภาพ การเรียนสาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์จึงมีโอกาสทำงานสูง และสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ คือสาขาที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น คอมพิวเตอร์ เครื่องซักผ้า เครื่องอาบน้ำอุ่น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีระบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ควบคุม ตลอดจนการตรวจสอบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ การศึกษารูปแบบวงจร และอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เป็นต้น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สาขาอิเล็กทรอนิกส์ให้ความสำคัญกับการสร้างความรู้พื้นฐานด้านอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็น เช่น วงจรอิเล็กทรอนิกส์ ความรู้เกี่ยวกับกลไกการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ การตรวจสอบอุปกรณ์ การวัดค่าต่างๆ การใช้เครื่องมือตรวจสอบงานบัดกรี เป็นต้น
วิทยาลัยเทคโนโลยีณัชชวินทร์
ที่เปิดสอนสาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ ทั้งในระดับ ปวช และระดับ ปวส โดยในระดับ ปวช เปิดสอนสาขางานอิเล็กทรอนิกส์ และในระดับ ปวส เปิดสอนสาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ มุ่งเน้นการเรียนการสอนที่ผู้เรียนได้ปฏิบัติงานจริง เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน แนวทางการศึกษาในระดับสูง ระดับ ปวส สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม สาขาวิชาโทรคมนาคม สาขางานเทคโนโลยีระบบสื่อสารวิทยุ สาขางานวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ สาขางานคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ สาขางานเทคนิคคอมพิวเตอร์ ปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ ครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาคอมพิวเตอร์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ และสายอื่น ๆ ที่เปิดโอกาสให้ผู้สนใจทั่วไปสมัครเรียน ลักษณะของงานที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ 1. ตรวจสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 2. ซ่อมแซมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 3. บัดกรีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แนวทางการประกอบอาชีพ 1. ช่างอิเล็กทรอนิกส์ 2. ช่างซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ประจำศูนย์ต่างๆ 3. ช่างซ่อมมือถือ 4. พนักงานรัฐและเอกชน 5. เจ้าของกิจการร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 6. เจ้าของกิจการร้านขายคอมพิวเตอร์ 7. เจ้าของกิจการร้านคอมพิวเตอร์ 8. เจ้าของกิจการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
รู้ข้อดีอย่างนี้แล้ว อย่าลืมมาเรียนช่างอิเล็กทรอนิกส์กันเยอะๆนะครับ